มีเพื่อนบ้านใจดีนำหน่อไม้อ่อนๆอวบๆมาฝาก แกงใส่เห็ด ต้มจิ้มน้ำพริกก็เพิ่งทานไป วันนี้เลยอยากกินแกงแบบใส่กะทิบ้าง แกงไก่ใส่หน่อไม้สดครับ ใส่เนื้อไก่ ใส่พวงไข่อ่อน ใครที่มีปัญหากับความคาวของพวงไข่อ่อน วันนี้จะมาบอกวิธีดับคาว เมนูนี้รับรองว่าเด็ด ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันครับ ไปครับ ส่วนผสมของแกงไก่ใส่หน่อไม้สด มีหน่อไม้สด อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วครับ กะทิ เนื้อไก่ พวงไข่อ่อนครับ แยกไข่อ่อนกับรังไข่ไว้ครับ พริกแกงเผ็ด พริกสดซอย น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส โหระพา ใบมะกรูด สำหรับเนื้อไก่นะครับ เราก็ล้างปกติ หั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะครับ ใช้เนื้อส่วนไหนก็ได้ตามที่เราชอบครับ แต่สำหรับพวงไข่นะครับ เราแยกไข่ที่เป็นไข่อ่อนนะครับ แยกออกมา ก็ล้างให้สะอาดเบาๆมือหน่อยนะครับ ก็มารวมกับเนื้อไก่ไว้ได้เลยครับ แยกไว้ แต่นี้ก็จบไปครับ แต่ส่วนสำคัญมันอยู่ตรงรังไข่นะครับ ตรงพวงไข่เนี่ยพวงไข่หรือรังไข่นะครับ ตรงนี้จะมีความคาวมากครับ ส่วนมากคนที่อยากทานเมนูนี้เห็นเขาทานกัน เห็นเขาขายแพงๆนะครับ ไม่ได้ขายถูกนะครับ ขายแพงกว่าเนื้อไก่ทุกส่วนเลยครับ เห็นน่าทานแต่ว่าพอเอามาทำกินแล้วมันคาวครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนในส่วนเครื่องในนะครับ ถ้าเราทำไม่เป็นนี่คาวแน่นอน ตอนที่เราได้มาจากตลาดนะครับ มันไม่ได้ปิ้นอย่างนี้อันนี้ผมปลิ้นกลับด้านนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เราได้มาจากตลาดมันก็จะเป็นอย่างด้านนี้นะครับ บางคนก็มาล้าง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 เกลือล้างอะไรก็ช่างนะครับ ล้างก็คิดว่าสะอาดแล้วครับ แต่ด้านในเนี่ยครับคาว เราต้องปิ้นกลับด้านอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ล้าง ล้างด้วยน้ำสะอาดจนน้ำใสนะครับ กี่น้ำก็แล้วแต่จนน้ำใส แล้วก็ใช้เกลือป่นคลุกคลุกแล้วก็ขยำเบาๆ คลุกเกลือสัก 2-3 ครั้ง ล้าง ก็อันนี้ผมทำแบบนั้นแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ยังไม่จบ ทีนี้เราจะเอามาแช่น้ำส้มสายชูครับ ใส่น้ำพอประมาณนะครับ สำหรับน้ำส้มสายชูถ้าใครไม่ทานแบบน้ำส้มสายชูเทียมนะครับ มันมีน้ำส้มสายชูหมักครับ อันนี้หมักจากสับปะรดนะครับ อันนี้มีขายบิ๊กซีโลตัสนะครับ ซื้อมาใช้ได้ มันก็จะแพงกว่านิดหน่อยครับ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณสัก2ช้อน ก็ นำพวงไข่ลงไปแช่ครับ เราแช่ไว้สักพักนะครับ ประมาณสัก10 นาทีครับ แช่ไว้สัก10 นาทีแล้วก็นำไปลวกต่ออีกครับ ไม่งั้นนี่เอาไปแกงนี่คาวทานไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ แบบว่าได้กินคาวไม่ได้เลยอ่ะ แต่มันอร่อยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่ามันอร่อยมาก ถ้าเราทำให้ถูกวิธีนะครับ ถ้าเราทำให้มันไม่คาวเนี่ยมันจะอร่อยมาก แต่ถ้าคาวนี่คือจบกันเลยครับ แช่ไว้10 นาทีครับ หลังจากแช่น้ำส้มสายชูครบ10 นาทีเราก็นำไปล้างน้ำเปล่าจนสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาลวกมาต้มกัน ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปครับ ตามด้วยรังไข่ครับ ผมต้มทั้งชิ้นใหญ่ๆเลยครับ พอต้มเสร็จแล้วเราค่อยไปหั่นเป็นชิ้นครับ เราต้มไปประมาณสัก10 นาทีถึง15 นาทีนะครับ เพราะว่ามันจะมีความเหนียวนะครับ เวลาไปแกงเนี่ย หลังจากที่ต้มรังไข่มาได้15 นาที ให้เราใส่ไข่ครับ ไข่อ่อนนะครับ ใส่ลงไปลวกแป๊บนึง ประมาณสัก2 นาทีพอครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราไปเทน้ำทิ้งมาพักรอไว้นะครับ หั่นรังไข่นะครับ ให้เป็นชิ้นพอคำ มาพักรอแกงได้เลยครับ เตรียมพวงไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มแกงกันเลยครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กะทิ ใส่ลงไปพอประมาณก่อนครับ เพื่อที่จะผัดพริกแกง ใส่กะทิลงไปแล้วพอเดือดสักพักนะครับ มันจะมีน้ำมันขอบๆเนี่ย พอเริ่มแตกมันเล็กน้อยไม่ต้องมากครับ ใส่พริกแกง ผัดพริกแกงกับกะทิจนส่งกลิ่นหอมครับ วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นพริกแกงใต้นะครับ สีก็จะออกเหลืองๆหน่อย ต้องการความเผ็ดร้อนครับวันนี้จะแกงให้เผ็ดเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่รังไข่ครับ ที่เราต้มไว้นะครับ รังไข่นี่ถึงเราต้มแล้วก็ยังมีความเหนียวอยู่ดีครับ พอดีวันนี้รีบก็ไม่ได้ต้มนาน ถ้าใครไม่อยากให้เหนียวนี่คือต้มแล้วก็ ลองชิมดูได้นะครับ ให้สุกเลยนะครับ เติมหัวกะทิหน่อยครับ ผัดรังไข่มาได้สักพักก็ใส่เนื้อไก่ครับ ยังไม่ต้องเติมน้ำนะครับ รวนไก่ให้สุก รวนเนื้อไก่ให้สุกสัก 70-80% ก่อน ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ เราผัดรวนไก่ไปนะครับ ถ้าน้ำมันแห้ง เราก็เติมหัวกะทิ ทยอยเติมหัวกะทิลงไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วก็เติมกะทิส่วนที่เหลือครับ ใส่เลยครับ อันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มครับ ถ้าเป็นกะทิคั้นสดก็ใช้เป็นหางกะทินะครับ ช่วงนี้เร่งไฟขึ้นมาได้เลย พอน้ำแกงเรากลับมาเดือดอีกครั้งก็ใส่หน่อไม้เลยครับ เราก็ต้มไปก่อนสักพักนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุง หลังจากใส่หน่อไม้ไปได้สักพัก เราก็จะมาปรุงรสกันครับ ชิมดูก่อนนะครับ ก่อนจะปรุงเพราะว่าพริกแกงบางเจ้าเนี่ยมันเค็มนะครับเขาใส่เกลือมาเยอะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรสครับ ใส่ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ ตามด้วยไข่อ่อนครับ ทีนี้ก็เคี่ยวไปจนไก่เราสุกนะครับ ครับเคี่ยวมาจนไก่สุก ใส่พริกสดซอยครับ มากน้อยก็ตามชอบเลยนะครับ สีสันสวยงามได้ความเผ็ดด้วยครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ ช่วงนี้นี่เร่งไฟขึ้นมานะครับ เร่งไฟเป็นไฟแรงเลยครับ เราจะใส่ใบโหระพา น้ำต้องให้เดือดจัดๆเลยครับ น้ำแกงเดือดจัดๆเลย พอน้ำแกงเราเดือดจัดก็ใส่ใบโหระพาครับ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ สุดไปเลย เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้สดครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทาน เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูครับ ขอชิมส่วนที่เป็นรังไข่นะครับ รังไข่กับหน่อไม้เนี่ยครับ รังไข่เนี่ยยังมีความเหนียวอยู่นะครับ ถ้าคนที่ฟันไม่ค่อยดีนะครับ ต้องต้มให้นานหน่อยครับ แต่อร่อยมากครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ บางคนเห็นว่าผมชิมในถ้วยนี่คือผมทานคนเดียวนะครับ วันนี้คุณภรรยาไม่อยู่ครับ ขอชิมไข่ครับ มันๆครับ มันๆเหมือนไข่แดงเลยนะครับ ความเผ็ดไม่ต้องพูดถึงครับ ความจี๊ดจ๊าด พริกแกงใต้ไว้ใจได้ครับ เติมพริกสดลงไปอีก สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดี